โอเค เดี๋ยวจะสอนทำแป้นพิมพ์ ที่โคตรเท่เลยเข้าไปในแอปนี้นะ หลังจากนั้นก็กดไปตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกภาพที่ต้องการ แล้วก็เข้าไปในภาพ อย่างเช่นนี้ แล้วก็เลือกภาพที่ต้องการ อย่างเช่นเราชอบภาพนี้ เราก็เอาภาพนี้ แล้วก็เลื่อนไปตรงที่เราชอบ แล้วก็ กดตรงนี้ ก็เลือกตรงที่กดอ่ะ นี่กด เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เลือก อย่างเช่นเลือกอันนี้นะ แล้วก็ เลือก เลือกแบบลดเอฟเฟกต์อะ เลือกเอฟเฟกต์อะ เข้าใจไหม อันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้ ไม่ต้องเลือกก็ได้ ตามใจชอบ อันนี้ก็เป็น ที่เราเลื่อน มันจะเป็น รอยๆขึ้นมานะ นี่ สวย เอ๊ะ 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 กดดิ เฮ้ย เฮ้ย มันกดไม่ได้ กดไม่ได้ กด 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 กดดีวะ ไม่กด มันไม่กด โอเค โอเค กดนะ ทีนี้เราก็เลือกอันไหนก็ได้ มันจะเป็นตอนกด นี่ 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 ต่อไปอันนี้เสียงมันกดไม่ได้ว่ะ เออ นี่เสียง เลือกแบบไหนก็ได้ ตามใจชอบ นี่ จากนั้นก็กดบันทึก ทีนี้ก็รอ รอ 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 นี่ก็จะได้แล้ว ไม่เชื่อ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูใน Messenger ประเด็นเอ ดูนะ ดูดิ นี่ ไง